จังหวัดชนบุรีสวนนงนุษย์พัทยาสื่อสารวัฒนธรรมไทยต่อเนื่องกว่าส0ปีจัดก,กิจกรรมรอเทียนพรรษา9ต้นถวาย9วัดรับวันเข้าพรรษาวันที่2ี่สมิถุนายน2568บริเวณสวนลอยฟ้าสวนนงนุษย์พัทยาอำเภอสัตหิบจังหวัดชนบุรีนายทวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีพร้อมด้วยนายกำพลตันจ,จัตยาประธานสวนนงนุษย์พัทยา นายอนุสัก์พิริยะอมรนายอำเภอสัตหีบผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและคณะผู้บริหารร่วมงานพิธีหล่อเทียนพรรษา9วัด9ต้นเนื่องในวันเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อนำไปถวายวัดในช่วงเข้าพรรษาโดยมีพระครูเกษมกิติโสพลอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตเป็นประธานฝ่ายสง์พร้อมด้วยพระสงฆ์9รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์ ร่วมประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษานายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุษกล่าวว่าสำหรับการจัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา9วัด9ต้นเป็นประเพณีที่สวนนงนุษถือดำเนินการแบบร่วมสืบสารมาอย่างต่อนเนื่องมากกว่า10ปีอีกทั้งยังเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่มีมาแต่โบราณกาล เพื่อเป็นพุทธบูชาต่อพระพุทธศาสนาโดยกิจกรรมดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่26มิถุนายนถึง4รกรกฎาคม2,568รวมระยะเวลา9วันหลังจากนั้นจะนำเทียนที่หล่อไปถวายวัดทั้ง9วัดประกอบด้วยสำหรับเทียนจะนำไปถวายยัง9วัดประกอบด้วยวัดยานสังวรวารารามวิหารวัดสัตหีบวัดสามัคคีบรรพศ วัดนาจอมเทียนวัดอัมพารามวัดบางสเสรีคงคารามวัดเขาคันธมาศวัดหนองจับเตา่าและวัดทรัพย์นาบุญญารามเพื่อเป็นกุศลทานตามความเชื่อในวันที่11รรกรกฎาคม2568นิราชทิพยสีขา่าวภาพจังหวัดชนบุรีพีพีนิวไทยแลนด์รายงาน ขายที่ดินเปล่าอเภอบางละมุงจัังหวดชนบุรีที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรรใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพทั้งหมด12ไร่1งาน60ตารางวาเสนอขายไร่ละ6ล้าน5แสนบาทที่ดินสวยทรัพย์ดีราคาถูกสนใจติดต่อโทร098 389 4577 หรือโทร099 349 6888อดีลายต้น TON, ton 064 8370198ขายที่ดินด่วนขนาด9ไร่3งาน35ตารางวาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีติดกับหมู่บ้านจัดสรรที่ดินอยู่ตรงข้ามน้ำไฟสะดวกชนดลอยพร้อมโอน สเสนอขายเหมาราคา45ล้านบาททวนที่สวยทำเลดีเหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยาสนใจโทร098 389 4577หรือ099 349 6888ไฮนดีไลน์ต้น064 837 0198สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่102ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานีที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยลาลัยชินวัตรอยู่ใกล้กับไทยคมใกล้กับซีพีด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต500เมตรการสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทางเหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไล่ละ1 3 0 0 0ล้าน3แสบาทท่วนสนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือไลน์ไอดีต้น064 837 0198ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการขหาะน้องจอกเขตน้องจอกกรุงเทพมหานครมีขนาด19.5ตารางวาราคาประเมิน6,500บาท ต้องการขายในราคา400,000บาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประปาพร้อมพร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร0983894577หรือโทร0993496888 idline ton0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน46ไร่ติดถนนเส้น2-4สายโชคชัยเดชรุดมถนนสีเลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึงติดกับเต็นท์รถมือสองที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกดฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตทเหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมันทำเป็นลานจอดรถก็ได้หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลังหรือ,อยางพาราก็ได้ขายในราคาไร่ละหล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร0983894577 0993496888ไ idline ton068370198 4ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย หลังทำร้านอาหารหรือโรงแรมตัวบ้านมี3ห้องนอนแอ8ครมทุกห้องพื้นที่ใช้สอย3ชัน้นขนาด428ตารางวาร้อมร้านอาหารรอง,งรับลูกค้าได้200คน เจ็ดศูนย์ข้าแปดมาชมสถานที่ริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะอยารอช้าซับดีทำเลเด่นวิวแม่น้ำคงสวยที่สุดในของจีน